ครับมองกล้องครับ 1 2 3
เอาตีเขาเลย
เอา
อันนี้เขาไปเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาต เดี๋ยวจะเก็บให้แล้ว
เอาข้อกันข้อกัน
เอาไปเอาได้นะ
เบิ้งกล้องเบิ้งกล้องนะเบิ้งกล้องเบิ้งกล้องนะครับหนึ่ง
แก
กล้อง 1 2 3
กาฬสินธุ์เอาเบอร์ที่เขาจะชอบขายมุ้งนะคะเป็นแขกชอบขายมุ้งกาฬสินธุ์
2 3
พวกนี้จ๋าบอกยาธกสโกกรีนว่าสั้นไปใส่มา
3
พี่สาวพี่ชายที่ อันนี้ก็การ จากสภาเกษตรเนาะ แรงงานโอ้ยนอกหอยกันเลยเท่าแล้วก็จะโอ้ย ขอบคุณมากจ้า สุดยอดเลย จ้าจ้า
ครับ
คิดถึงกันมากๆเลย จ้า เพราะไม่มีอะไรจะอวยพรนะคะขอให้สุขภาพท่านแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนร่ำร่ำรวยๆวันที่1ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะคะ แล้วก็ขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยตลอดกาลแล้วก็ขอโชคดีทุกท่านที่มาวันนี้นะคะขอให้มีสุขภาพแข็งแรง อาจจะฟังเพลงประจำเลยค่ะ สาวน้อยร้อยคลื่นเลยไปทุกคลื่นค่ะ ไปเจอขนมบางนาอยู่ที่คลื่น 107.25 กมลาไสยก็เจอนะคะขนมบางนา
ที่จริงก็ บ่เคยจัดจักเทื่อดอกรายการก็ได้โดนๆจะได้เข้ารายการเทื่อนึงตั้งแต่อยู่สวสขอนแก่นเนาะ
คุณแม่นุ่งคุณแม่ที่ เกษียณ รวมถึงสวทกาฬสินธุ์ของเรา
แพงยอดชายไหว ละคุณแม่เอ๋ยยอดชายไปลำใส แฟน
ตั้มไปไทยฟังหุ้นตั้มตัวไปไทยฟังหุ้น
รองอธิบดีใส่
ครับขอ mini heart นะครับ mini heart หนึ่งสองสาม มีท่าอย่างนี้ครับมีท่าอย่างนี้
ยี่แก้มว่ะ
ครับผม
แก้มยอ
หนึ่งสองสาม
ซีโบซีเบซีโบซีเบ เอาอันนี้ซียังกี่บ่
เดี๋ยวมาไหมเจ้า
จะถิ่นจะป่าสวทเด้อ อยู่ดีมีแห้งเด้อเด้อ จะถิ่นจะป่าสวทเด้อ
จะป่ากันเด้อ จะป่ากันอยู่ร่วมกัน
เฮ็ดใส่ได้พอ พอเฮ็ดใส่ได้พอสิผูกที่ส่งไปกันนี่ไหม
มาอยู่ฝั่งเดียวกันหมด
ฟังเยอะหมด
พอเดินจะได้อยู่ฝั่ง
เออ
ลกไม่หรอก
แต่ว่าอันนี้ว่าไหนรถเนาะ
สลับไปเรื่อยๆไหม
เนี่ยเอารถ
โชคดีมีชัย มันยืนมันยืน
ครับขออนุญาตส่งผอ.ไปเป็นราษฎรเต็มขั้น
สบายใจ
ครับผมสุขภาพแข็งแรงครับเดินทางปลอดภัยครับไปเป็นเกษตรกรเต็มขั้น
ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
จะไปนั่งเหงานั่งอยู่ผู้เดียวแล้วยังไม่
ย่านไห้เยอะอยู่เดียว
นายกชนบทนายก
บ่มีเหงา
ชนบท
บ่มีเหงาบ่มีเหงา
ย่านจะเป็นล่มก้อนนึงเนาะ
โอ้ระวังเด้อล่ะ เบ็ดน่ะจะไปใส่ เบ็ดน่ะไปยามปลาหัวเสียบ
แต่คิดพ่อลูกน้องเด้อ อันนี้ก็เอา
มื้อใด
ติดแดงผมเด้อ
มื้อใดกินลาบแกงง่วงก็บอกนี่เด้อ
อันนี้อย่าไปลงไข่
อย่าไปลงไห้ได้หน่อยเด้อ
เนี่ยนี่ต้องเอาออกก่อนเอาออก
เออเข้าออกขึ้นรถเข้าดึง
รางวัลที่หนึ่งอยู่ด้วย ก็ต้องว่าเราได้พยายามเอง
อันนั้นพ่อใหญ่คำพีน
อันนั้นกระโพก พ่อใหญ่คำพีนชุดกระโพกไล่